ย้อนรอยตำนานพระเจ้าแตงหวานสู่คำสาปชัยวรมันที่ถูกจารึกไว้ในศิลา สำหรับสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ที่พุ่งขึ้นสู่จุดเดือดกลายเป็นความขัดแย้งที่ชัดเจนที่สุดในรอบทศวรรษ ไม่ใช่แค่ปลุกกระแสสังคมให้หันมาสนใจเรื่องการเมืองระหว่างประเทศอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แต่ยังลามไปถึงประเด็นทางประวัติศาสตร์หลักฐานทางโบราณคดี ไปจนถึงความเชื่อจากตำนานเก่าแก่ ที่ถูกนำมาเชื่อมโยงกันอย่างเข้มข้น ทำให้เป็นเรื่องราวที่สร้างความฮือฮา และกลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง เมื่อเหตุการณ์ฟ้าผ่ากลางปราสาทนครวัด เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา เกิดขึ้นภายหลังการถอนคำสาปลึกลับ ทำให้ชื่อของพระเจ้าแตงหวาน และคำสาปชัยวรมัน กลับมาอยู่ในความสนใจของผู้คนอีกครั้ง คนปลูกแตงกับคำสาปชัยวรมัน เรื่องนี้ เริ่มต้นจากปลายราชวงศ์พระนคร เมื่อกษัตริย์องค์สุดท้าย ของสายพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง อย่างพระเจ้าชัยวรมันที่เก้า ทรงถูกล้มอำนาจโดยชายธรรมดาผู้หนึ่งที่มีชื่อว่าแตงหวาน ชายชาวบ้านผู้มีอาชีพปลูกแตง ผู้รวบรวมกลุ่มกบฏลุกขึ้นโค่นราชวงศ์เก่า สังหารกษัตริย์ผู้สืบทอดสายเลือดสุริยวรมัน แล้วตั้งตนเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ของอาณาจักรขอม พระเจ้าแตงหวาน หรือสมเด็จพระองค์ชัย หรือที่รู้จักในพระนาม พระเจ้าตระซอกประแอม พระเจ้าแผ่นดินแห่งเมืองพระนครหลวงกัมพูชา ทรงครองสิริราชสมบัติในปีคศหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ แล้วทำไมจึงเกี่ยวกับคำสาปชัยวรมัน เนื่องจากพระเจ้าชัยวรมันที่หนึ่ง ครองราชย์ในช่วงคศหนึ่งพันสองถึงหนึ่งพันห้าสิบ ทรงเป็นกษัตริย์ผู้รวบรวมอาณาจักรได้อย่างมั่นคง ปกครองด้วยระเบียบ และมีความเข้มแข็งทางการเมือง พระองค์ทรงทำคำสาปเอาไว้ในศิลาจารึก โดยได้ระบุว่า ผู้ใดทรยศต่อเรา หรือสุริยวรมัน และลูกหลาน จะตกอยู่ในความพินาศตลอดไป ถูกต่างชาติยึดครอง ถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ไม่พัฒนา ไม่มีวันชนะลูกหลานของเราได้ และจะเผชิญภัยพิบัติซ้ำแล้วซ้ำเล่า จึงสรุปได้ว่า พระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง เป็นผู้สาปกลุ่มกบฏที่ล้มราชวงศ์ และผู้ที่ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอาณาจักรขอม นั่นรวมถึงแตงหวานด้วย ผู้ที่โค่นล้มราชวงศ์ชัยวรมันที่แปด กษัตริย์องค์สุดท้าย เชื้อสายสุริยวรมัน และขึ้นของราชย์ เมื่อแตงหวานขึ้นของราชย์ คำสาปก็เริ่มทำงาน ในความเชื่อของผู้คนบางส่วน เหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ในกัมพูชาหลายช่วง สอดคล้องกับคำสาปนี้อย่างน่าฉงน การตกเป็นเมืองขึ้น และถูกล้างเผ่าพันธุ์ สงครามกลางเมือง สูญเสียดินแดน และเมื่อไม่นานมานี้ วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เหตุการณ์ฟ้าผ่าที่นครวัด หลังจากที่มีการถอนคำสาป ก็ทำให้ชื่อของพระเจ้าแตงหวาน และคำสาปชัยวรมัน กลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง การที่เหตุฟ้าผ่าเกิดขึ้นหลังจากการกล่าวถึงการถอนคำสาป จึงทำให้ผู้คนจำนวนมาก เชื่อมโยงเหตุการณ์นี้เข้ากับตำนานเก่าแก่ทั้งสอง โดยมองว่าเป็นสัญญาณหรือเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ ที่เกิดขึ้นภายหลังการปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างตามความเชื่อโบราณ เรื่องราวเหล่านี้ แม้จะเป็นตำนาน แต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงความผูกพัน ของผู้คนกับประวัติศาสตร์และความเชื่อ ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานในภูมิภาคนี้ และสำหรับเรื่องราวที่ได้กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดนี้ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากท่านผู้ชมท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ หากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครอบครัวคนอ่านข่าวด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ